ทั้งค่าย SYM นะครับ ได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่อย่าง SYM Cruise SYM GT 150 2024 ครับ รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ในระดับพรีเมียม ที่เป็นคู่แข่งโดยตรงของ Honda PCX 160 แล้วก็ Yamaha NMAX 155 นั่นเอง รถรุ่นนี้นะครับจะมีแนวคิดในการออกแบบในสไตล์รถสกูตเตอร์สำหรับการ touring นะครับที่จะเน้นการขี่เดินทางท่องเที่ยวระยะไกลครับ โดยนอกจากจะมีงานดีไซน์ที่น่าดึงดูดแล้วนะครับ ตัวรถยังมีงานออกแบบหน้าจอแสดงผลที่ดูมีความสปอร์ตและทันสมัย รวมไปถึงฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่รองรับการขับขี่แบบ touring อย่างเช่นขนาดหน้ายางที่กว้างครับพร้อมกับโช้คอัพหลังแบบคู่ ระบบเบรก ABS พื้นที่เก็บของใต้เบาะที่กว้างขวางนะครับ สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ ซึ่งถือว่าหาได้ยากในสกูตเตอร์ในคลาสนี้ ฟีเจอร์อื่นๆก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ มาพร้อมกับระบบไฟ LED รอบคัน ระบบ Traction Control ช่องเสียบชาร์จ USB ครับ หน้าจอมิเตอร์แบบดิจิตอล3มิติล้ำสมัยนะครับ เครื่องยนต์จะมาในพิกัด 149.6 cc 4 วาล์ว 1 สูบนะครับ ให้แรงม้าสูงสุด 14 ตัวนะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุด 13 นิวตันเมตรครับ โดยรถรุ่นนี้นะครับจะมีการวางจำหน่ายในไต้หวันครับ หากว่าจะมีการส่งออกไปยังประเทศอื่นที่ไหนอย่างไรบ้าง หากมีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันต่อไป